วันนี้เรามาอีกสวนหนึ่งที่นราธิวาสนะคะ เป็นทุเรียนต้นใหญ่มากนะคะ ตอนนี้ก็กำลังฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูด้วย ใช้ ระบบนะ ตั้งแต่ล้างดินฉีดใบเพิ่งทำไปได้รอบเดียวนะคะ แล้วก็จะเห็นสังเกตว่าจะมีต้นป่วยเยอะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกัน แล้วก็รวมไปถึง ระบบน้ำด้วยค่ะ ถ้าเราจะเอาลูกไว้เยอะ นะคะ ระบบน้ำแค่นี้ไม่พอสำหรับต้นที่มีกำลังใหญ่ขนาดนี้ อาจจะต้องเพิ่มเป็น ห้าถึงหก หัว โดยที่เราเอาหัวในไว้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ได้ผลผลิตมากที่สุดในหมู่บ้าน เพราะว่าทุเรียนต้นใหญ่นะคะ ปีที่แล้วได้สามล้าน แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันปีนี้นะ ถ้ามาทำเต็มระบบนะ เปลี่ยนตั้งแต่ระบบน้ำ แล้วก็บำรุงตามสูตรของเรานะคะ คาดว่าผลผลิต โอ้โห น่าจะเกิน ห้าหก ล้านขึ้นไป นะคะ ก็ทางนี้ก็อาจจะ เพิ่งเริ่มนะ เพิ่งเริ่มทำระบบอะไรให้มันถูกต้อง เพราะว่าอันนี้เขาก็ทำกันมาแบบเดิมๆ แต่ว่าโชคดีที่ว่าสภาพดินแล้วก็ความชื้นของที่นี่นะคะ ได้เปรียบกว่าที่อื่น ด้วยธรรมชาติเนี่ย ทุเรียนเขาอยู่ของเขาได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาผลผลิตแบบเต็มร้อยเลย อย่างต้นหนึ่งให้ได้ต้นละ สองแสนแบบเนี้ย ถ้าใหญ่เนี้ยทำได้สองแสนนะคะ แต่ว่าต้อง อาหารต้องถึงหน่อยน้ำต้องถึงค่ะ นี่ก็พามาดูกันนะคะว่า ต้นใหญ่มาก
แล้วอัดน้ำช่วงนี้จะได้ของ แล้วแล้วเวลาถึงลูกแล้วมันไม่ร่วงเลยแต่ว่าถ้าเราเรา ในน้ำอยู่เนี่ย ดอกดอกดอกมันจะไม่สมบูรณ์ดอกข้างปลาแล้วแล้วพอพอข้างบนร่วง ต้องให้ตอนนี้ ตอนนี้
อาจารย์คะ แปลงนี้ต้องทำไงบ้างคะ เผื่อเป็นความรู้
หนึ่งก็คือต้องเพิ่มเพิ่มหัวน้ำเลยหลักๆเพิ่มหัวน้ำให้เต็มเลยแล้วก็อีกทีนึงพอกระทุ้งน้ำเข้าไปแล้วก็เปิดตาดอกเลยจะได้ดอกมาพร้อมกันเลย
ค่ะ อ๋อ
อ่าพอได้ดอกพร้อมกันก็อัดปุ๋ยไปได้เลยเพราะว่าดอกมันมาหมดแล้ว
เริ่มมาแล้วเนาะ
มาทุกกิ่งเลยเดินดูตามสวนเนี่ยออกมาเกลี้ยงแล้ว
Itu boleh buat lah.กิ่งแขนงออกได้เลย
ไหน
กิ่งแขนง
ได้ ได้เลยตอนเนี้ยแต่ถ้าช้ากว่านี้เอาไม่ไหวแล้วเพราะว่าดอกมันออกหมดแล้วต้องรีบเอาแขนงตอนนี้เลย อ่า
ต้นใหญ่แบบนี้ไว้ได้เท่าไหร่คะอาจารย์
อ่าต้นนี้ก็ <laughs> ขนาดต้นนี้ก็สองร้อยลูกสามร้อยลูกสบายแต่ต้นใหญ่ๆต้นสี่ห้าร้อยสบายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย
แต่ทีนี้ถ้าเราถ้าเราปรับน้ำไม่พอเนี่ย
มันก็เอาไม่อยู่
ไม่อยู่มันจะสลัดแค่พอน้ำมันกินแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเราให้น้ำพอเนี่ยมันอยู่ได้สบายเลย อ่า
ค่ะ
แล้วก็แค่วันนี้ถ้า ถือว่าความสมบูรณ์มันอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือวันนี้ต้องฉีดพวกไคโตซานพวกอะมิโนบ่อยๆหน่อยเพื่อไม่ให้ลูกมันร่วงแล้วลูกมันจะสวยหมดเลย
ฉีดตามกิ่ง
แล้วโอกาสดีก็คือถ้าฉีดไคโตซานบ่อยๆอะมิโนบ่อยๆหนึ่งก็คือหนอนไม่มี อ่าแล้วหนอนใต้เนี่ยอยู่ที่วิธีการเดียวคือวันนี้เราปล่อยตัวตัวจุลินทรีย์ลงดินแล้วก็ล้างดินสักสามรอบ มันจะย่อยจุลินทรีย์มันเองเนี่ยมันจะไปย่อยไข่หนอนใต้เกลี้ยงเลยมันหายไปจากระบบเลยเราไม่ต้องไปเที่ยวฉีดยาอะไรอ่ะมันรักษาไม่ได้หนอนใต้เพราะมันมันฟักตัวอยู่กับดิน มันต้องใช้กระบวนการจุลินทรีย์มันเองย่อยสลายมันเอง
ฉีดเฉพาะดินเนี่ย
ใช่พอดินจบอ่า อ่าวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งที่สวนที่รือเสาะนะ
ค่ะ
ก็คือบ้านยือละแป อ่า เรามาดูกันว่านี่คือทุเรียนมูซังคิงของเรา อ่าต้นเดิมเนี่ยเป็นต้นของชะนีแล้วเขาก็ต่อยอดขึ้นมาอ่าออกมาเป็นมูซังคิงอ่าดูนะปีนี้ อ่าเราเห็นยัง
มีดอกแล้ว
อ่าในใครปลูกมูซังคิงแล้วว่ามันออกดอกยากมาดูนะไม่ได้ยากนะ อ่าแล้วเราจะมีวิธีอ่าดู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 โอเคอยู่อ่ามาแกบอกว่าปีนี้แกได้ไปหนึ่งลูก
ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว
อ่าปีที่แล้วได้ไปหนึ่งลูกปีนี้เราจะมาทำสักยี่สิบลูกนะเราขอสักลูกหนึ่งไว้ลองชิมดูว่ามันอร่อยไหม
เออ
อ่าอ่าไอไอต้นนี้นะ
<laughs> ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามีวิธีการทำให้ทำให้ลูกมันดกและลูกมันอยู่ได้ด้วย
ค่ะ
อ่าที่ภาคใต้เนี่ยเห็นใบแอร์บอกว่ามันทำลูกยากมากเลยเพราะมันเป็นทุเรียนที่เม็ดในไม่มีพอเม็ดในไม่มีเนี่ยเวลาที่เราทำลูกปุ๊บเนี่ยเราไปบำรุงใบเนี่ยจบเลยมันสลัดลูกหมดมันไม่ติดมันติดยากมากแต่วันนี้เราเราพอเราได้ข้อมูลข่าวสารกับมาหลายๆแปลงแล้วเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลมาแล้วแล้วเราก็จะมาทำต้นนี้ให้มันได้สักยี่สิบห้าลูกนะเดี๋ยวทำยังไงอ่าเดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปหน้าต่อไปเราจะมาดูกันว่าไอ้ต้นนี้มันได้ยี่สิบห้าลูกจริงไหม
โอเคค่ะ